สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพาทุกคนออกเดินทางไปเที่ยวชมความมหัศจรรย์และความสวยงามทางธรรมชาติ ระดับ ห้า เอ ที่หุบเขาอวตาร ราชันแห่งขุนเขา อุทยานแห่งชาติ จางเจียเจี้ยกัน หุบเขาอวตารนั้นเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คสุดอลังการของเมืองจางเจียเจี้ยประเทศจีนเลยนะครับ ใครที่มาเที่ยวเห็นแล้วก็ต้องร้องว่า นี่มันภูเขาลอยฟ้าแห่งดาวแพนดอร่าในหนังอวตารบนโลกจริงชัดๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปตะลุยหุบเขาอวตารกันเลยครับ จากโรงแรมในเมือง เรานั่งรถประมาณหนึ่งชั่วโมง ผ่านหมู่บ้าน ผ่านแม่น้ำ ผ่านภูเขา มองวิวข้างๆ เหมือนอยู่ในฉากหนังจีนโบราณย้อนยุคเลยนะครับ อุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ย หรือที่เรียกกันว่า อู่หลิงหยวน เป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของจีน เป็นสุดยอดอุทยานธรรมชาติระดับโลก มีพื้นที่กว้างใหญ่มาก เต็มไปด้วยความอลังการของธรรมชาติที่สวยงาม จนได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ยูเนสโก ตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง
วันนี้เป็นวันที่สามนะครับที่เรามาเที่ยวจีนนะครับ วันนี้เราจะไปตะลุยหุบเขาอวตารกันนะครับ
ถึงแล้วครับ ด่านแรกคือจุดลงทะเบียนเข้าอุทยาน ตรงจุดทางเข้าอุทยานนั้น เราต้องเตรียมพาสปอร์ตให้พร้อม จากนั้นก็ไปต่อคิวขึ้นรถบัสของอุทยาน เพื่อขึ้นไปบนเขาอวตาร
โอ้วันนี้คนเยอะมากๆนะครับหุบเขาอวตาร คนเพียบเลย สุดยอดเลยต้องรอคิวประมาณสักสองชั่วโมงนะ เดี๋ยวเราต้องต่อคิวขึ้นรถบัสเข้าไปในอุทยานหุบเขาอวตาร
วิวระหว่างทางขึ้นเขาจะมีน้ำและภูเขาล้อมรอบ บรรยากาศเหมือนกำลังจะขึ้นไปหาเทพเจ้าบนฟ้า
เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นเขานะครับ ไป ตลอดเส้นทางนะครับ บนโบโน้นเลย สูงมากๆเลย แล้วคนก็เยอะมาก โอ้คนจีนเขาเที่ยวหนักมาก แต่วิวสวยมากๆเลยครับ ต้องสู้ครับเพื่อนๆใครจะมาทริปนี้ต้องฟิตร่างกายสุดๆเลยนะเพราะเดินเยอะมาก แล้วก็ต่อรถแล้วก็แย่ง คิวขึ้นรถนะครับ โอ้สุดๆแต่ก็สนุกดีครับ ลุย let's go เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนยอดโน้นเลย เขาอวตาร คนเยอะมาก ดูแถวคน เดี๋ยวเราต้องขึ้นลิฟต์นะครับด้านบนนู้นนะครับลิฟต์แก้ว
ขอบอกเลยว่าคนเยอะมาก ก่อนจะได้ขึ้นลิฟต์แก้ว ระหว่างทางช่วงนี้คือหนึ่งในจุดชมวิวของหุบเขาอวตารที่ห้ามพลาด วิวตรงนี้คือแท่งเขาหินทราย เรียงรายสวยจนทุกคนต้องหยุดถ่ายรูป ไฮไลท์แรกของทริปนี้อยู่ตรงนี้เลยครับ เรากำลังขึ้นสู่ยอดเขาเทียนจื่อซาน หรือภูเขาจักรพรรดิด้วยลิฟต์แก้วไปหลง ความสูง สามร้อยยี่สิบหก เมตร เป็นลิฟต์แก้วที่สูงที่สุดและเร็วที่สุดในโลก
สองชั่วโมงผ่านไป ยังไม่ได้ขึ้นเลย ผ่านไปสองชั่วโมงนะครับ ยังไม่ได้ขึ้นลิฟต์แก้วเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ลานนะครับ ลานรอขึ้นลิฟต์แก้วนะครับ ตรงนี้ก็เห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศา
ในที่สุดเราก็ได้ขึ้นลิฟต์แก้วไปลงแล้ว เตรียมตัวให้พร้อม เพราะมันเร็วมากๆ วิวระหว่างทางโคตรอลังการเลยครับ ใช้เวลาแค่ประมาณ สอง นาที อยากให้ทุกคนได้ดูอีกรอบ จะได้เห็นแท่งภูเขาหินสูงเสียดฟ้าโผล่พ้นทะเลหมอกพร้อมฉากธรรมชาติที่สวยงามเหนือจินตนาการ บอกเลยว่าเหมือนกำลังลอยอยู่ในโลกอวตารของจริง
เป็นการรอคอยที่ยาวนานมากนะครับ แค่ประมาณสองนาทีในการขึ้นลิฟต์ แต่วิวสวยมากจริงๆครับ วิวสวยมาก มาข้างบนเราวิวสุดยอดอลังการงานสร้าง ตอนนี้เราขึ้นมาบนยอดภูเขาอวตารนะครับ สุดยอดมาก ด้านบนเขาจะเป็นลาน มีร้านค้า แล้วก็ของที่ระลึกด้านหน้าครับ แล้วก็ชมวิว
พอขึ้นลิฟต์แก้วไปลงมาแล้ว คิดว่าวิวสวยสุดๆแล้วใช่ไหมครับ บอกเลยว่าเพิ่งเริ่มต้น เดี๋ยวเราจะไปชมศูนย์ท่องเที่ยวบนภูเขา และทานข้าวเติมพลังกันก่อน เพราะต่อจากนี้เราจะเดินไปยังสะพานหนึ่งในใต้ล่า หรือสะพานใต้ฟ้าอันดับหนึ่งครับ
ตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านขายของเหมือนโอท็อปบ้านเรา
ทานข้าวเติมพลังกันแล้ว ไปสะพานหนึ่งในใต้ล่ากัน
ใครไม่มีแรงเดินครับ นั่งไม่ได้ ข้างล่างเหมือนเป็นเสาหินเลยนะครับเป็นแท่งๆแท่งๆสวยมากเลย อ๋อนี่สะพานหิน
悬崖就连在一起了，所以它叫天下第一桥。
อืม น้ำไหลผ่านจนทะลุด้านหน้าคือสะพานหนึ่งในใต้ล่านะครับ ด้านหน้านะ คนเยอะมากเราต้องอยู่อีกฝั่งหนึ่งถึงจะมองเห็น ด้านหน้าเป็นสะพานหิน
สะพานหนึ่งในใต้ล่าเป็นสะพานหินธรรมชาติที่เชื่อมเขาสองลูกเข้าด้วยกัน ด้านล่างคือหุบเหวลึกสุดลูกหูลูกตา เดินไปใจก็ตื่นเต้นไป แต่บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ เพราะวิวตรงนี้สวยจัดระดับมหัศจรรย์
ถัดมาก็จะเป็นภูเขานะครับ เป็นชั้นๆสวยมากเลย ในวิดีโออาจจะเห็นไม่ชัดนะแต่ ถ้ามาที่จริงแล้วผมสวยมาก ดูอลังการงานสร้างมากเป็นชั้นๆภูเขาเป็นเสาหินชั้นๆ เส้นทางมันจะคดเคี้ยวมากๆเลยครับเราต้องเดินเป็นกลุ่มนะครับไม่งั้นเดี๋ยวหลงทางนะครับแล้ววิวมันก็จะเป็น อ่าแต่ละที่แต่ละต่างกันนะครับอันนี้ก็ต้อง แย่งกันถ่ายรูปแย่งกันชมวิวนะครับคนเยอะมากวันนี้ครับนี่ครับแผนที่จะเป็น ประมาณนี้ครับ
แล้วเราก็เดินทางต่อไปยังเขาเทียนจื่อซาน หรือคนไทยรู้จักกันว่า เขาอวตาร เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของทริปนี้ หุบเขาอวตารแห่งนี้เต็มไปด้วยแท่งภูเขาหินทรายกว่า สามพัน ยอด ยืนเรียงรายเหมือนกองทัพหินจากสวรรค์ บางแท่งสูงเกือบเท่าตึกระฟ้า ทั้งหมดนี้เกิดจากพลังธรรมชาติล้วนๆ ฝน ลม หมอก กัดเซาะมานานนับล้านปี จนเกิดปรากฏการณ์สุดมหัศจรรย์ที่หาไม่ได้ที่ไหนในโลก และวิวแบบนี้ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆตลอดทาง เดินไปก็ว้าวไปครับ
เราขึ้นไปดูมาแล้วนะครับหุบเขาอวตารสวยมากๆนะครับ แต่ต้องฟิตร่างกายนิดนึงนะครับ จุดหมายต่อไปก็คือเมืองโบราณฟู่หลงเจิ้นนะครับ Let's go เติมพลัง ด้านล่างของหุบเขาอวตารนะครับ แล้วก็หาซื้ออะไร ทานกันมีร้านค้าร้านไอติมเยอะแยะเลย bye bye หุบเขาอวตารนะครับ เป็นทริปที่ ทรหดมากๆนะครับ ใครจะมาที่ต้องเตรียมตัวเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับโหเดินเยอะมากๆนะครับ แล้ววันนี้คนเยอะมากจริงๆครับ ตอนนี้ยังมีคนต่อ คิว ขึ้นไปเขาเยอะมากๆนะครับ ประมาณเป็นหมื่นคนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อนะครับ
ตะลุยหุบเขาอวตารจางเจียเจี้ย เป็นประสบการณ์ที่ทั้งเหนื่อยทั้งตื่นตาตื่นใจ แต่คุ้มค่าแบบสุดๆ ฝากกดติดตามไว้ คลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวต่อกันที่ เมืองโบราณฟู่หลงเจิ้น หมู่บ้านโบราณอายุกว่า สองพัน ปี ที่ตั้งอยู่ริมผาสูง มีน้ำตกที่ไหลผ่านกลางเมือง บรรยากาศตอนกลางคืนโรแมนติกสุดๆ